การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะนะคะ วันนี้มาพบกับโค้ชน้ำชาเช่นเคยนะ วันนี้เน้นการออกออเดอร์ให้ได้ชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับนะคะสมาชิกเทรดง่ายๆนะคะ และเหมาะสำหรับนะคะท่านที่กำลังมองหาเทคนิค เข้าทำกำไรนะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะ สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย โอเคไหมคะ เพราะเราจะเน้นการออกออเดอร์ด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเท่านั้นนะทุกคนนะ โอเค จุดนี้นะคะ สวยนะ ถ้าราคาย่อลงมาเดี๋ยวเราจะกดซื้อขึ้น ได้ไหมอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่ะโอเค เสียดายนะทุกคนไม่ทัน จริงๆเขาย่อลงมาแล้วนะคะ เงื่อนไขของ จีบหงายจุด follow นะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ กราฟมาเรื่อยๆนะ วันนี้เรา เน้นเทรดแบบ มั่นใจนะทุกคนนะ ถ้าไม่มั่นใจเราจะไม่ออกออเดอร์นะ วันนี้ทุนเราค่อนข้างน้อย สามพัน บาทนะคะ วันนี้เรายอมขาดทุนที่ สามพัน เติมเข้าไป สามพัน ออกออเดอร์แรก สามพัน ถ้า แดงก็ปิดงานค่ะ วันนี้นะ ถ้า เขียวก็ไปต่อเนาะ เราจะใช้แผน สองสอง นะคะ แต่วันนี้ ขอปรับเป็น สองหนึ่ง แล้วกันนะคะ ชนะสองไม้ติดปิดงาน ถ้าแพ้หนึ่งไม้ เนาะ ก็ปิดงานเช่นกันนะคะ วันนี้ขออ่าใช้ทุนที่ สามพัน พอนะ โอเคไหม อ่า เดี๋ยวขอดูจุดสวยๆแล้วกันค่ะ วันนี้เราเปิดที่ อ่า เก้า เก้าคู่นะคะทุกคน ก็เปิดทุกคู่ตอนนี้นะ ทาง ไอ คิว ของเขาปรับระบบมาให้เทรด โอ ที ซี ค่อนข้างเยอะ ถือว่า ดีสำหรับเราเลย เพราะเปิดให้เลือกให้ได้เทรดหลายคู่ เราก็รอแค่นะคะ เงื่อนไข เงื่อนไขมาก็กดไม่มาไม่กดนะ วันนี้เราจะเทรดที่เน้นคุณภาพเราจะไม่เน้นจำนวนหรือปริมาณนะคะ ชนะสองไม่ติดปิดงานนะคะ แต่ถ้าแพ้หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ก็ปิดเลยวันนี้นะ เพราะเรามีทุนแค่ สามพัน นะทุกคนนะ อ่ะโอเค <laughs> ทุนน้อยก็ตั้งเป้าน้อยนะทุกคนนะ ไม่ใช่ทุน สามพัน นะคะ ต้องการเป้าที่เป็นหมื่น สองสามหมื่น อันนั้นก็เหนื่อยนะทุกคนนะเนาะ ถามว่าได้ไหมมันก็คงได้แหละนะคะ แต่ว่ามันเหนื่อยนะคะ แล้วก็กดดันด้วยนะทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้เอาแบบเบาๆแล้วกันเนาะ ออเดอร์แรกขอแบบชัวร์ๆแล้วกันนะคะ เพราะเราทุนทุนจำกัดนะคะ ถ้าแพ้ออเดอร์แรกก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะ สามารถเทรดได้ทั้งตลาดวันธรรมดาและ โอ ที ซี นะทุกคนนะ ยิ่ง โอ ที ซี เยอะนะ อ่ะ จัดเลยค่ะ เน้นจุด follow อย่างเดียวนะ follow ตามแถบสีนะ แล้วก็เทียบเงื่อนไขให้ครบแค่นั้นเองนะ โอกาสชนะ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะคะทุกคน ยังไม่ต้องเชื่อนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ต้องลองก่อนนะ เทสเทคนิคก่อนว่าใช่ไหมนะคะ win rate สูงไหม ถ้า win rate ไม่สูงหรือเงื่อนไขการออกออเดอร์แล้วมันแพ้มากกว่าชนะก็ไม่ต้องใช้นะทุกคนนะนะ ส่วนตัวแล้วใช้เทคนิคนี้แล้วถือว่าโอเคมากๆเลย ระหว่างรอจุดเข้าที่แม่นยำนะทุกคนนะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคของเราชื่อเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ เราทำเป็น อีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดคอร์สให้ได้จองเรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะ ใครสนใจ โอ้ ตอนนี้คือ เหมือนเน็ตจะหลุดนะทุกคน อ่าโอเคมาละนะคะ เน็ตไม่ค่อยดีนะวันนี้นะ แบบนี้ตัดแรกไปแล้วนะคะ พักแดงนะ ถ้าแท่งเขียวแท่งนี้นะ มีแรงเนาะ แท่งต่อไปมีโอกาสขึ้นนะทุกคนนะ แต่ต้องดูว่าแท่งนี้เขาปิดยังไงนะ จุดนี้เรียกจุด follow ได้นะ ถ้าแท่งเขียวสมบูรณ์นะคะ ไม่ย่อเลยนะทุกคน เหมือนจะชน เหมือนจะวิ่งคล้ายกัน สองสาม คู่นะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกคู่ที่สวยๆหน่อยแล้วกันนะ วอลลุ่มได้นะตรงนี้ ใครนะคะที่เทรดแท่ง หนึ่ง นาทีหรือ ห้า นาทีนะ ถ้ากรณีเทรด หนึ่ง แท่งลองเอา อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ เส้นม่วงของเราเนาะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ สามารถเอามาคลุมเทรนได้นะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สามารถเป็นแนวรับแนวต้านได้เช่นกันนะคะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ข้างบนนะคะ รอซื้อลงอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ข้างล่าง รอซื้อขึ้นอย่างเดียวก็ได้ เป็นลักษณะของการ เอ่อ ซื้อแบบ follow trend นะคะทุกคน ตอนนี้เราขอแค่ สอง ออเดอร์ติดปิดงานนะคะ แต่ถ้าแพ้หนึ่งก็ปิดงานเหมือนกันนะ <laughs> เราไม่ลากยาวเด้อ ขอแบบ เน้น คุณภาพแล้วกัน ไม่เน้นปริมาณนะทุกคนนะ ขอแค่กำไร เอ่อ ใช้จ่าย ในแต่ละวันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะทุกคน ขอแบบเรียงสวยๆแล้วกัน เราจะเน้นจุด follow นะ follow trend นะทุกคนนะ เพราะว่าอะไร follow มัน มันเหมือนจะไปง่าย ง่ายกว่านะ ยิ่งเป็น โอ ที ซี นะ เราจะเน้นจุด follow trend เอานะคะ รอให้ตัดแรกก่อนเกิดแถบสีเรียบร้อยก่อนนะคะ รอพักตัวแล้ว follow ตามเทรดแบบนั้น ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะทุกคนนะ กรณีจะออกออเดอร์จุดเปลี่ยนเทรนของจีบคว่ำจีบหงายเนาะ ก็พยายามดูแนวรับแนวต้านให้ดีนะคะ ถ้ามีแนวอย่าเข้าเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะเส้นกริดนะทุกคนห้ามมองข้ามนะ กริดทุกกริดสามารถเกิดเป็นแนวรับแนวต้านได้นะคะ ชนกริดนะ มีโอกาสโดนทุบนะคะทุกคน ผ่านมาหลายนาทีแล้ว แต่เรายังไม่สามารถออกออเดอร์ได้นะคะ ไม่มาไม่กดนะคะทุกคน ไม่รีบนะคะ ไม่มาไม่กดนะทุกคนนะ นั่งทับมือตัวเองไว้ก่อน <laughs> หลายคนเนาะก็อยากรีบเหมือนกันนะคะ รีบ รีบออกออเดอร์ รีบ รีบชนะ รีบไป เออ ไม่ต้องรีบนะคะทุกคนนะ ก็พยายามออกออเดอร์ตามเงื่อนไขเนาะ อันนี้เป็นเทรนด์ไหลยาวๆนะคะ โอ้ แท่งยาวเกินไป แท่ง confirm ห้ามยาวนะทุกคน ถ้ายาวเกินไป แท่งถัดไปมีโอกาสย่อนะคะ มีโอกาสพักตัว หรือมีโอกาสเกิดแท่งเทาแท่งเล็กนะคะ โดจิ pin bar เกิดได้หมดเลยนะคะ แท่ง confirm ของเรานะคะ ต้องเป็นแท่งสมบูรณ์ มีเนื้อเทียน มีไส้ได้แต่ไส้ห้ามยาวเกินเนื้อเทียน หรือไส้หางเต่ากำลังดีนะคะ แท่งออเดอร์ของเราไม่ควรอยู่ใกล้แนวรับแนวต้านนะคะ เพราะอะไร เพราะวิ่งไปชนแนวนะ มีโอกาสโดนทุบนะ มีโอกาสทิ้งไส้ได้นะ แต่ถ้าแท่ง confirm นะคะ วิ่งทะลุแนว โอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ เวลาออกออเดอร์ให้รอย่อหรือรอเด้งมัน ชนแนวใหม่เนาะ ทะลุไปแล้วก็เกิดเป็นแนวใหม่ แนวรับหรือแนว แนวรับใหม่หรือแนวต้านใหม่ ก็ค่อยกดออเดอร์นะคะทุกคนในขณะที่เทรดนะ ก็พยายามมีสติในการเทรดทุกครั้งนะคะ ห้ามอารมณ์ร้อนนะ ห้ามเร่ง ห้ามรีบนะคะทุกคนนะ ใครรีบส่วนมากไม่ค่อยรอดนะคะ ใครมีเอ่อ mindset การเทรดดีๆนะคะ สามารถแชร์มา แชร์มาได้นะทุกคน คอมเมนต์มาได้ ทำแบบนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ได้ถอนเยอะแล้วนะคะ สามารถแชร์ประสบการณ์กันมาได้นะ ส่วนตัวโค้ชน้ำชานะ ส่วนมากจะ เอ่อ เทรดแบบปิดกำไรเร็วโดยการที่ใช้แผน สองสอง บ่อยที่สุดเลยนะคะ ชนะสองไม้ติดปิดงาน แพ้สองไม้ติดปิดงานนะคะทุกคน โอ้นี้น่าสนอยู่นะ ทะลุกริดไปแล้วนะ ถ้าได้ราคากริดน่าสนนะทุกคน ถ้าไม่ย่อไม่เอานะ ขอราคาดีนะคะ มีโอกาสขึ้นต่อนะ ถ้าชนกริดนะ มีโอกาสวิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่ได้ปล่อย อืม ปล่อยเข้าไปก่อนค่ะทุกคนนะ บางทีวิ่งไปก่อนแล้ววิ่งกลับลงมาก็เป็นได้นะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เราขอแบบย่อแล้วกดนะคะ ขอราคาที่ได้เปรียบ อืม อันนี้ก็เป็นวิ่งทะลุแล้วค่ะ ขอราคาที่กริดนะคะทุกคน มีโอกาสขึ้นเขียวนะ ถ้าไม่ได้กริดไม่เอา นิดนึง เพราะเขาอยู่ใกล้แนวนะทุกคน บอกเลยว่าอยู่ใกล้แนว โอเค จริงๆต้องได้กริดนะ แต่ได้สูงกว่ากริดนิดนึงนะทุกคนนะ เนี่ยแนวประมาณนี้นะคะ อ่า นี่ตรงนี้คือเส้นกริดนะ จริงๆเราต้องได้ราคานี้นะคะ เขาย่อลงมาถึงกริดนะ แต่ว่าเราได้ราคาไม่ดี ก็มาลุ้นกันนะ อยู่ใกล้แนวอยู่ ออเดอร์นี้ค่อนข้างเสี่ยง ก็มาลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ จุดนี้เรียกว่าจุด follow จีบหงายนะคะ แถบสีเขียวรอซื้อขึ้นอย่างเดียว อ่ะ โอเค มาลุ้นกันนะ ออเดอร์นี้ขอให้ปิดเหนือจุดที่เราออกออเดอร์เท่านั้นนะ อุ๊ย จะรอดไหมเนาะ <laughs> นิดนึงลูก ขึ้นไปขอเขียวๆอ่ะ ขึ้นวิ่งไปหา วิ่งขึ้นไปหา โอเค วิ่งขึ้นไปหาแนวสคริปต์สี สีเส้นสีม่วงนะทุกคนนะ ก็ถือว่าชนะตามเงื่อนไขแล้วนะ อ่า โอเค ออเดอร์แรกรอดค่ะทุกคน แนวต้านบริเวณนี้ค่ะ จริงๆ แนวรับแนวต้านเส้นสีม่วงนี้เรามีสคริปต์ให้นะทุกคนนะ แจ้งขึ้นอัตโนมัติให้ โอเค win ค่ะทุกคน ออเดอร์แรกสามารถเอาชนะได้ตามเงื่อนไข เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะคะ โอ้ อันนี้สวย ขอชนแนว โอเค รีบอยู่นะคะ ออเดอร์เมื่อกี้ เรามองว่าเขาน่าจะปิดเป็นแท่งแดงให้เราได้สักหนึ่งแท่งนะคะ เกิดแดงเกินกินเขียวนะคะ สลับสีลงมาแล้ว เขาน่าจะหลุดลงมาแล้วนะทุกคนนะ โอเค ขอลงมาอีกนิดนึง ได้ไหม น่าจะรอดนะทุกคนนะ เป็นแถบสีแดงแล้วนะคะ แท่ง confirm ของเราสมบูรณ์อยู่นะ นิดนึง สาม สอง โอเค รอดค่ะ จังหวะดีนะคะ รอ รอย่อแล้วกดนะ ชนแนวต้าน โอเค ชนะสองไม้ติดปิดงานค่ะทุกคน วันนี้กำไรเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนถือว่าโอเคแล้วนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เนาะกำไรตามแผนปิดงานนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคนนะ ใครที่รับชมคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อๆไปคลิปดีๆให้ได้ชมกัน โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ